ได้มานั่งกินหมูทาวเวอร์ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้หมูสามชั้นสไลด์บางๆฉันล้างทุกอันทุกใบเลยนะคะแต่ว่าดันมาเห็นเรื่องชั่วๆซะก่อน โหไออะไรขนาดนั้นเป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย นั่งในห้องแอร์ซะด้วยสิ แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งนั่งห่างกันเป็นกิโลคงไม่ติดหรอก อุ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าฉันเนี่ยจะมีโอกาสได้มานั่งกินชาบูทาวเวอร์ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ อุ้ย แบบนี้เนี่ยต้องถ่ายรีวิวสักหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนดูสิคะหมูสามชั้นสไลด์บางๆพันรอบเห็ดเข็มทองกองใหญ่ยิ่งกว่าภูเขาไฟฟูจิอีกนะคะใหญ่ซะจนดาเนี่ยไม่กล้ากินเลยอะค่ะทุกคน โอ้ยเสียบรรยากาศหมดโอ๊ยไออยู่นั่นแหละ เอ้า แล้วทำไมพนักงานเนี่ยไม่เอาหลอดดูดกับแก้วน้ำมาเสิร์ฟฉันล่ะปกติต้องวางบนโต๊ะเราไม่ใช่หรอ หรือว่าร้านชาบูเนี่ยต้องบริการตัวเอง ไม่เอาวะ รอก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ดูสิ ทั้งเมื่อยแล้วก็เสียเวลาจริงๆเลย
น้องคะมีคนอยู่ไหม
เออ ลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าครับ อย่าเพิ่งเข้ามานะครับ ว่าแต่จะสั่งอาหารใช่ไหมครับ
อ๋อ คือว่าฉันเนี่ยยังไม่ได้หลอดดูดกับแก้วน้ำเลยอะค่ะฉันไม่รู้ว่าเอาตรงไหนก็เลยมาตามหาพนักงาน
อ๋อหลอดดูดกับแก้วน้ำ ถ้างั้นลูกค้าเนี่ยไปรอที่โต๊ะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยเอาเข้าไปให้ เชิญครับ
อะค่ะ ผู้ชายเมื่อกี้ดูแปลกๆเหมือนกลัวเราจะเห็นอะไรบางอย่างเลยอะ
แก้วกับหลอดของคุณลูกค้าได้แล้วนะครับ อ๋อ ถ้าคุณลูกค้าจะสั่งอาหารเนี่ยสั่งได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานมารับออเดอร์ให้
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะฉันก็ต้องขอโทษด้วยเมื่อกี้เนี่ยคอแห้งแล้วก็ใจร้อนไปหน่อยอะค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับลูกค้า
ร้านนี้เนี่ยบริการดีจังเลยพูดจาก็พอด้วยแถมหมูเนี่ยก็สดสดแบบนี้สิค่อยคุ้มกับเงินที่ฉันจ่ายไปหน่อย น้องคะน้องคะเก็บเงินเลยค่ะ โอ๊ยไออีกละไออยู่นั่นแหละเสียมารยาทจริงๆเลยอะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาอุดหนุนอีกนะครับ
นี่น้อง วันหลังถ้าลูกค้าไอแบบนี้เนี่ย ก่อนจะเข้าร้านให้เขาใส่แมสก่อนนะ ไออยู่นั่นแหละ เป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีความเกรงใจเลยอะ
<laughs> ได้แล้วครับ ถ้าวันหลังผมเจอลูกค้าแบบนี้อีกเดี๋ยวผมจะเตือนเขาให้นะครับ
ค่ะ ไอไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่เห็นหรอว่าเขาเนี่ยกำลังกินอยู่ เสียมารยาทจริงเลย คนอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยหลอดก็หมด พร้อม ไอ้พร้อมมานี่หน่อยสิ
ครับพี่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เนี่ยเวลาแก้วกับหลอดใกล้หมดรีบเอามาเติมเลยเวลาลูกค้ามากินชาบูทาวเวอร์นะจะได้ไม่ต้องรอนานแกเข้าใจไหมเนี่ยฮะ
อ๋อครับได้เลยครับพี่ อ๋อพี่ตะเกียบเนี่ยผมตากไว้แล้วนะครับถ้ามันแห้งพี่ก็เอาเข้าร่มได้เลย
เออพูดเลยตอนนี้ไป
ครับ
เฮ้ย
ตากตะเกียบงั้นเหรอ ทำไมต้องตากตะเกียบด้วยอ่ะ แปลกๆแฮะ อ๋อ ตากตะเกียบ เออร้านนี้เนี่ยก็สะอาดดีเหมือนกันนะเนี่ย ใส่ใจลูกค้า เข้าท่าฉันชอบ
คุณลูกค้าคะถ้าอยากได้อะไรสั่งได้ตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ว่าแต่คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอคะ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ใช่ค่ะคือฉันเนี่ยมีธุรกิจหลายอย่างค่ะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเข้าร้าน
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ตามสบายนะคะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ไหนเหรอคะ ฉันปวดท้องอะค่ะ
อ๋อ ห้องน้ำเหรอคะ ตรงไปข้างนอกเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเจอเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ปวดอะไรตอนนี้วะโอ๊ย ขวา ซ้าย แล้วห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย ขวามั้ง ห้องน้ำอยู่ไหนวะ เฮ้ย นั่นน้องพนักงานทำอะไรอ่ะ เข้าไปดูใกล้ๆสิ เฮ้ย เอาของเก่ามาล้าง แล้วให้ลูกค้าใช้ซ้ำแบบนั้นกันเหรอ เฮ้ย เอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ย เร็วมากเลยนะ แล้วฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้เนี่ยมันต้องถ่ายคลิป เฮ้ย นอกจากจะมีแก้วน้ำพลาสติกกับหลอดดูดแล้วเนี่ย ยังมีตะเกียบอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยคุณถ่ายอะไรอะลบเดี๋ยวนี้นะลบผมบอกให้ลบไง
หยุดนะ ไอ้สกปรกอย่าเข้ามาใกล้ฉัน ฉันเห็นหมดแล้วว่าแกทำอะไรลงไป แกกล้ามากนะที่เอาแก้วน้ำพลาสติกกับหลอดดูดเนี่ยมาล้างและลูกค้าใช้ซ้ำอะ งานนี้เนี่ยฉันไม่ยอมแน่ฉันจะเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุด ไออะไรขนาดนั้น เป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย วันนั้น ผู้หญิงเสื้อสีเขียวไม่สบายนี่นา แล้วฉันใช่หลอดเดียวกับเขาหรือเปล่าอะเฮ้ย แล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ถ้าฉันเป็นอะไรแล้วก็ฉันไม่ยอมแน่
ใจเย็นก่อนนะครับ เรื่องทุกอย่างเนี่ยผมอธิบายได้นะครับคุณใจเย็นก่อนครับ
อย่านะ เข้ามาใกล้ฉัน อธิบายอะไร ฉันไม่ต้องการคำอธิบายอะไรทั้งนั้น แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้ว ว่าแกเนี่ยเอาของเก่ามาใช้ซ้ำ หลักฐานก็ทนโทษเห็นไหม
คุณคะ เมื่อกี้คุณบอกว่าเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอคะ แล้วมาทำอะไรตรงนี้อะ
ตอนแรกฉันก็จะเข้าห้องน้ำแหละค่ะ แต่ว่าดันมาเห็นเรื่องชั่วๆซะก่อน คุณเนี่ยก็คงรู้เห็นเป็นใจเทพนักงานเนี่ยเอาของเก่ามาใช้ซ้ำสินะ
นี่ทำไมแกโง่แบบนี้ฮะ มีประตูทำไมไม่รู้จักปิดฮะ
ก็ผมไม่รู้นี่ครับว่าจะมีคนเดินผ่านมาแถวนี้ด้วยอ่ะอีกอย่างทางไปห้องน้ำมันไม่ใช่ทางนี้นี่ครับ
เก็บคำพูดของพวกคุณสองคนเนี่ยไปคุยกันที่โรงพักดีกว่า
คุณคะ ฉันว่าต้องมีเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆเลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ ลูกน้องของฉันเนี่ยมันคิดเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าจะจับนะคะ จับมันไปคนเดียวเลยค่ะ
อ้าวพี่ทำไมทิ้งกันแบบนี้เนี่ยก็พี่บอกผมเองไม่ใช่เหรอว่าให้ล้างของพวกนี้เพื่อประหยัดต้นทุนไง
น้อย เร็วมากเลยนะที่เอาของเก่ามาใช้ซ้ำแบบเนี้ย คุณรู้ไหมคะ ว่าหลอดดูดเนี่ยมันสัมผัสกับปากโดยตรง คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณไม่เคยทิ้งแล้วมาให้ลูกค้าเนี่ยใช้ซ้ำแบบเนี้ยต้องเร็วขนาดไหนคะถึงทำแบบนี้ได้เนี่ย
ก็ฉันทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว ไม่เห็นมีใครจะว่าอะไรเลย และฉันเนี่ยก็ทั้งล้างทั้งเช็ด แถมไม่พอนะคะ เอาไปตากแดดตั้งหลายชั่วโมง ฉันใช้ซ้ำแบบนี้ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ประหยัดนะคะ รู้จักไหม
นี่คุณ ถ้าคุณอยากประหยัดจริงๆเนี่ย ก็ซื้อแก้วดีๆมาใช้สิคะ จะได้ล้างและกลับมาใช้อีก แก้วแบบนี้เนี่ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวค่ะ ไม่ใช่มาล้างแล้วก็ใช้ซ้ำแบบนี้ ฉันรู้นะคะว่าต้นทุนมันแพง แต่ว่าคุณเนี่ยก็ควรรักษาความสะอาดบ้าง ไม่ใช่คิดแต่จะประหยัดอย่างเดียวอะ
ก็นี่ไง สะอาดแล้วนี่ไง ฉันเนี่ยล้างแก้วแล้วก็ล้างหลอดทุกอัน และฉันเนี่ยก็สะดวกที่จะใช้แก้วพลาสติกแบบนี้
ถ้าคุณจะงกขนาดนี้เนี่ย กลับไปนอนเล่นที่บ้านเถอะนะคะ ไม่ต้องมาเปิดหรอกค่ะร้านชาบูอะ
อย่างคุณเนี่ยจะไปรู้เรื่องอะไร เป็นเจ้าของร้านเหรอ อย่ามาพูดดีกว่า และฉันเนี่ยก็คิดไต่ตองมาดีละที่ใช้แก้วแบบเนี่ย
ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ไก่แค่แก้วน้ำพลาสติกกับหลอดดูดเนี่ยมันจะกี่บาทกันเชียว นี่ใช้สมองคิดหรือว่าใช้ตาตุ่มคิดเนี่ยฮะ ถึงได้มี mindset แบบเนี้ย
โอ้ย พูดอะไรของมันเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ เข้ามาได้เลย ร้านชาบูทาวเวอร์
นี่แกโทรหาใคร
นี่ดูดเลยนะฉันไม่ให้
อยู่นะครับ ผมมาจากหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภค เชิญคุณหลิวเนี่ยไปกับผมแต่โดยดีนะครับ ถ้าคุณขัดขืนเนี่ยจะถือว่าคุณทำทุกอย่างตามที่ผู้เสียหายแจ้งมานะครับ
คุณคะใจเย็นก่อนนะคะ ฉันว่าไม่มีใครแจ้งหรอกค่ะ คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ โอ้ย โง่จังเลย แกเป็นลูกน้องฉันทำไมไม่เข้าข้างฉัน พูดอะไรสักอย่างสิ ฮะ
เออคือว่าผม
เชิญนะครับ
ค่ะ